สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน Official
มื้อนี้กะมาแก้มือค่ะพี่น้องค่ะอยู่ที่ ตรงข้ามโรงการ SP อะไรนะ CR บ่ ประมาณนี้แหละค่ะ <laughs> จักจื่อบ่ได้
แก้มืองานที่แล้วค่ะพี่น้อง บรรยากาศมื้อนี้บอกว่าโล่งปลอดฝนของแท้แน่นอน
แล้วพี่ได้ปอก มาค่ะพี่น้องนัดแรก ตากชุดก่อนค่ะ
นะครับพี่น้องตากชุด ป๋อมแป๋มสิมีชุดสี โอรส แล้วก็ชุดเป็นชุดฟิลมีแกนพี่น้อง นี่ล่ะใส่ชุดนี่ล่ะที่ มีคอมเมนต์เข้ามาพี่น้องว่า วงสอง บ่แม่นหมอลำแล้วเป็นขายอิหยังก่อ อาโกโก้
แต่งตัวคือจั่งอยู่พัทยา
อาโกโก้ คือพี่น้อง
เออ
ชุดมีดแกนนี่คือเขาใส่ทุกประเทศเด้ ที่ประกวดมีดแกน
ก็ว่าให้พวกหลาคัก
วงสองแทบจะไม่ใช่หมอลำแล้ว
เป็นอาโกโก้พุ่น
เป็นอาโกโก้ แล้วก็ชุดแต่ละโชว์เด้อพี่น้อง คือ
ตามคอนเซปต์
มันตามคอนเซปต์เพลง สมมุติเราสิใส่ชุดผ้าไทยขึ้นไปเต้นเมลอนมันสิคือบ่
ว่าให้หลาคัก จักแม่นว่าให้หลาโพดคัก
เป็นเหตุเด้
หลาก็ เครียดอยู่
มันเป็นโชว์สมมุติอยากเบิ่งโชว์แบบซุมแบบประมาณว่าแบบเป็นโชว์แต่งชุดเรียบร้อยก็มันก็มีโชว์ให้เลือกเบิ่งคือเป็นโชว์พวกวัฒนธรรมของพวก
เอ้ยก็ว่า
ที่เป็นโชว์งิ้ว ก้อยแล้วก็ของคือจั่งนางเอกอ๋อมแอ๋มจั่งซี้อะพี่น้อง แต่ว่าโชว์เป็นโชว์พวกสายแซ่บก็จะมีพวกโชว์พวก ของป๋อมแป๋มพวกน้องเบียร์พวก ฮักแพงอะไรอย่างงี้เนาะ ที่ต้องใส่ชุดที่แปลกไปพี่น้อง นี่แหละชุดนี้แหละ
แทบจะไม่ใช่อันนี้แล้ว
เป็นบรรยากาศยามมื้อแลงค่ะพี่น้อง เป็นหมอลำก็ต้องมาตากผ้าตากหยัง มันเป็นคล้ายๆว่าเป็นธีมเป็นคอนเซปต์เนาะของลำเพลินโชว์ค่ะพี่น้องมันจะเป็นออกแบบ
เฮียบอกว่าขอแบบแกรนด์
แกรนๆแต่งชุดให้เข้ากับธีม
ออกแนวที่แบบว่า ออกลุคนางงาม ที่จริงชุดมันก็มีหลายอยู่แต่ว่า
แล้วบัดนี้มันไอ้ที่ว่าคอมเมนต์น่ะสิอยู่ในคลิปที่เป็นชุดลำชุดเพชร ตอนเต้ยลา คือชุดเพชรหมอลำที่เพิ่นเห็นนี่อาจจะเป็นชุดหมอลำขอนแก่นที่เป็นกระโปรงยาวแม่นบ่
แม่น
แม่นแต่ว่าชุดลำเพลินพี่น้องมันสิเป็นกระโปรงสั้น
คือหมอลำเพลินแหม
หมอลำเพลินพี่น้อง
หมอลำเพลินมันต้องห้าวด่องๆสะดีดสะดิ้งแบบว่าห้าวๆจั่งซี้แหมค่ะ ห้าวด่องๆแหม
คือหมอลำเพลินคือไอ้
มันต้องใส่สั้น
อันนี้ของเขาเลยคือมันสั้น
แม่นค่ะ
ชุดลำ
คือลางเทื่อคำมันก็เชิงดูถูกพู้นล่ะ คำเว้าลางเทื่อมันก็แบบว่า แต่งตัวแบบนี้เหมือน ไม่ต่างอะไรกับทำงานอยู่แถวพัทยาเลย เอ้า
นี
เพิ่นเฮ็ดงานอยู่พัท่ยาเพิ่นก็ผิดติหรือใด
เพิ่นย่างหนีเรา เพิ่นย่างหนีเราเสยว่ะ
คนเรามันเลือกบ่ได้หลาย บางเทื่อทางเลือกชีวิตมันก็บ่แม่นว่ามีหลายทางเดะ คันสิไปเปรียบเทียบใส่เขาเจ้าแบบนี้เพิ่นก็บ่ได้อยากที่สิไปเฮ็ดแบบนั้นดอก คันคนเรามันอันนี้เจ้าของ
แล้ว
คันแบบว่าเจ้าของแบบมีงานทำที่ดีมีครอบครัวที่ดีแล้วก็อย่าไปเว้าให้หรือว่าเปรียบเทียบแบบนั้นค่ะพี่น้อง
แม่นตอนแรกคอมเมนต์เราก็บ่ได้อยากอันนั้นหรอกแต่ว่าอันนี้มันเป็นมื้อที่สองแล้วครั้งที่สองแล้วที่มีแบบคอมเมนต์แบบนี้เข้ามาพี่น้องก็เลยอยากอธิบายให้ฟังว่า
ก็อย่างเช่นมินแกนนี่ก็เป็นคอนเซปต์
มันเป็นคอนเซปต์ของโชว์แต่ละโชว์ บ่แม่นว่าสิมีแต่โชว์แบบนี้เดะหมดวงโชว์พวกที่ใส่ชุดผ้าไทยเป็นโชว์วัฒนธรรมก็มีพี่น้อง
หวานหวานกันยาว
หวานหวานแต่ว่าถ้าชุดเพชรจั่งซี้ผู้ใดคันเพิ่นคันอยากเบิ่งแล้วก็ได้เบิ่งคลิปนี้ก็ อยากเบิ่งแบบเรียบร้อยเรียบร้อยแบบชุดเรียบร้อยก็ต้องเป็นทางหมอลำขอนแก่นเนาะเพราะว่าทางหมอลำเพลินสิเป็นชุดเพชรสั้น
สิพาไปเบิ่งบรรยากาศค่ะพี่น้อง เป็นหวัดมื้อวานนี้ก็ยังเป็นอยู่แต่ว่าไข้ขึ้นแหน่ค่ะพี่น้องค่ะ ไปดูบรรยากาศกันค่ะ มาแก้มือค่ะพี่น้อง เบิ่งทรงแล้วคือสิตกซุมื้อ
อยู่นี่
ถ้ามื้อนี้บ่ตกสิงึดอยู่ เพราะว่าตั้งแต่เล่นมา3งาน ไม่มีฝนเลย งานนี้เป็นงานที่สี่
แล้วก็มื้อคืนคนหลายคักเนาะดีแจกบ่มี
หลายแบบหลายจนแบบ
ว่าสิ ไปถ่ายหน้าเวทีให้เบิ่งก็เข้าไปบ่ได้ดอกพี่น้องแบบว่าแต่ปานนั้นเพิ่นก็เบียดกันบักคัก
ที่จริงอะแอบแบบว่าคิดได้ว่าเฮ้ยสิมีคนมาบ่เพราะว่าหมอลำเริ่มลงกรุงเทพหลายหมอลำเริ่มแบบลงมา on tour หลายหลายวงแล้วคิดว่าเพิ่นก็สิแบบอยากไปเบิ่งวงที่แบบบ่เคยเบิ่งตอนเปิดฤดูกาลแต่เมื่อคืนคือผิดคาดมาก
แม่นเพราะว่าเทิ
เต็มอากลาก
งลำเพลินโชว์ก็ลงมารอบสองแล้วเพิ่งลงมาหว่างต้นเดือนแม่นบ่แล้วก็มาลงปลายเดือนอีกพี่น้อง ตอนแรก2 ทุ่มก็เริ่มใจวิวๆแล้วสิมาบ่เพราะว่าคนบางแรงเนาะบัดนี้
ตั้งแต่4-5 ทุ่มเต็ม
4-5 ทุ่ม คนนี่แทบสิบ่มีหม้องยืน แต่ว่างานบางแคน่ะ ที่ว่าผิดพลาดทางเทคนิคอะผู้จัดน่าสิบ่ได้ขาดทุนเดะพี่น้อง เพราะว่าไปสอบถามมาแล้วขายได้2,000กว่าบาท
บ่
แม่นอยู่บางแค
ป๊าดได้ปานนั้นติ
อืม ไปถามไอ้ผู้จัดการพี่มะเดี่ยวมาพี่นาโน ว่าขายได้ประมาณ2,000กว่าบาท ก็บ่ขาดทุน ขนาดว่า คือจั่งเพิ่น
มื้อนั้นมันเกิดแม่นเหตุสุดวิสัยแม่นบ่มีฝนแต่ว่าบอร์ดมันอิหยังขาดนี่ล่ะต้องซ่อมมันก็ต้องใช้เวลาเดะพี่น้อง
สิกลับแม่น แม่นแล้วเพิ่นมาท่าซื้อบัตรจั่งซี้เพิ่นก็แบบ
ซ่อมบอร์ด
อุ๊ยบ่ได้ยินเสียงเพิ่นก็ใจแป๋ว
สวัสดีค่ะคุณแม่
ชอบหวานกัน ขาดหวานไม่ได้ชีวิตนี้
น่ะ
วันนี้รับรองพี่แจกแน่นอนนะคะ วันนี้ครับไม่มีฝนนะคะ
น่า
ปลอดฝนค่ะ
อีหลีบ่นี่ มื้อนั้นแล่นมาบอก
1,000,000%ค่ะ
แล่นมาบอกไปถ่ายเอาคนแหมไปถ่ายเอาคนแหมพะนะ
คนก็ว่าจะเบา
คนหลายบ่
มีซีรีเขาเลยสีเมื่อเนี่ย เขาไปเบา
มันเว้าบ่ได้เดะแม่
มันเบาบ่ได้ที่ละไม่มันบ่ได้
มื้อนั้นแม่ว่าคนหลายแรงตอนท่าซื้อบัตรแม่นบ่มื้อนี้คันบ่มีอิหยังเปลี่ยนแปลง
บ่มีบ่มีมื้อนี้บ่มี1,000,000% เนี่ย
มาค่ะพี่น้องโอ๊ยชีวิตค่ะบัตร
อีดีอีดีแต่มันบ่ได้ไปแล้ว ก็จะไปซื้อข้าวปุ้นข้าวปุ้นไม่มีเลยซื้อข้าวละสองมาแทนเนี่ย อันน้ำแกงเผ็ดเหลือข้าวไก่ไปเหมือดเหลือแต่น้ำแกงกะทิ มันจะไปซื้อข้าวปุ้นมากินกับน้ำแกงไปหอดบ่มีข้าวปุ้นเนี่ยข้าวละซองมากินมันแล้วจะได้กินมั้ง
กินข้าวละซองค่ะพี่น้อง
แล้วข้าวละซองมากินก็กินบ่ได้แล้วแกงกับแกงเผ็ดนี่
ร้านอิหยังอยู่ไสเนี่ยร้านอิหยังอยู่ร้านมันอยู่ไส
อยู่ต่างๆขนมจีนมันไม่มีแต่ร้านของหวานเขาเสากล้วย เสากล้วยแล้วก็โรมิสก็เลยมากินนะไปนะคะ
ค่ะพี่น้องบรรยากาศหลังเวที
วันนี้1,000,000%นะคะไม่ตก
แต่ละฝ่ายก็เตรียม
ไม่ตกโอ๊ย
โอ้ยทำการแสดงได้อย่างปลอดโปร่งนะจ๊ะเนี่ย
พร้อม
สั่งไป
แล้วมาบอกคือหมอลำแต่ละเป็น
ตรงนู่นเลยเนี่ยไปตกจันทบุรีเนี่ย
เออให้มันไปตกพู้นล่ะ
ระยองตรงนี้ไม่ตกนะจ๊ะ ตรงอื่นไม่รู้แต่ตรงนี้ไม่ตกค่ะ แต่ทีมันจะเมื่อมึงแต่เฮาเนี่ยเป็นให้มันมวนเลยให้มันมวนเนี่ย
เอาค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปต่อไปพี่น้อง
เฮามากันมาเลี้ยงอยู่ได้เรียน ค่ะ
ผู้ใดอยู่ไกลก็มาให้กำลังใจ
แม่นค่ะ
ทีมสาวน้อยลำเพลินโชว์
ไม่มีฝนแน่นอนวันนี้เพราะว่าบ่มีเมฆที่เป็นเค้าฝนมื้อนั้นยังว่ามีเมฆที่เป็นเค้าฝนเด้พี่น้องแต่วันนี้ไม่มีไม่มีเลยนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย